ผมไล่คุณออก
ผมไม่ออก ออกไปแล้วผมจะเอาอะไรแดก
สุดยอดเลยพี่
ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย ถามว่าลาออกไหม ไม่
ปรับมัก 10 หั้นแหล้ว
เอ็งเนี่ยมันโคตรเท่ วันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนร่วมงานกันนะครับ ว่าผมจะคอยจับผิดเขาทั้งวันเลยครับ ว่าเขาจะพลาดไหม แต่สุดท้ายผมนี่แหละครับที่พลาด ผมแอบตั้งกล้องไว้ครับ เขารู้ทันจนหมดเลย ไม่เนียนเลยครับ ไม่เนียนเลย เดี๋ยว บะหมี่จักหิ้วน่ะ
สาม
นับดีๆ นับเบิ่งดีๆ
หนึ่ง สอง
จัดของยังไงน่ะ อันนั้นคือหยัง คืออยู่ถุงรวมน่ะ อยู่ถุงรวมคือหยัง เอามาเบิ่งเนาะ จัดของมั่วชิบหายเลย เป็นเท่าใดบัดเนี่ย
สี่
รวมเป็นเท่าใด
ห้า
เขาสั่งเท่าใด
สี่
คือใส่ห้าบัดน่ะ
เกิน
โอ้ มั่วชิบหายแล้ว เดี๋ยวไปส่งของแล้ว มีเวียกจะคุย แสน มานี่เด้อ ยังไงน่ะ ทำงานเนี่ย ยังไง ไม่คิดจะลาออกเหรอ
ไม่
ไม่คิดจะลาออกจริงๆ เหรอ
ครั้งหนึ่ง
แล้วทำไมยังไม่ออก
ยังไม่มีที่ไป
คุณนี่มันจริงๆ เลย ผมไล่คุณออก
ผมไม่ออก ออกไปแล้วผมจะเอาอะไรแดก
สุดยอดเลยพี่
ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย ถามว่าหนักไหม หนัก ถามว่าลาออกไหม ไม่
ปรับมัก 10 หั้นแหล้ว
เอ็งเนี่ยมันโคตรเท่
ออกมาข้าน
รู้ได้ไงว่ากูแอบตั้งกล้องอยู่
ฮะ
เออ ตอนแรกรู้สึกจังได
รู้สึกก็ เดี๋ยวแบบ อุ้ย ยัง <laughs> ใส่บ่บอก
วันนี้ความลับเราก็แตกหมดแล้วครับ เอ๊ะ มานี่นะ ความลับแตก โอ้ย ปิดไม่เนียนเลย มานี่ เป็นยังไง คือฮู้ว่าแอบตั้งกล้องอยู่
อ๋อ ไม่เห็นเนาะ
<laughs> คิดว่าจังได คิดว่าจังได
คิดว่าให้จริง
ตอนแรกวะ
ครับ
<laughs> เป็นไง เกือบร้องไห้หนีกลับบ้าน
อ๋อ
หอบโสงหอบผ้า
ใช่ครับ
กลับหลวงพระบางแล้ว
ครับ
โอ้โห
ว่าจะกลับแล้วได้ครับ
เป็นจังได เป็นจังได รู้สึกจังไดตอนแรก วิววิววะ
รู้สึก โอ้ ท้อแท้แล้ว
ท้อแท้ โอ้ย แล้ว